คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบ ทุกคนครับมาข้างกันด้วย อีกเช่นเคย เพิ่งวันนี้พวกเราก็มา เล่นก็คงเดิมที่มีชื่อว่า Brightney ซึ่งมีทำจริงแล้วเย่ แล้วผมก็มีอีกตัวก็คือชื่อว่านี่น้องหมาหัวโลนะ ซึ่งผมก็เล่นกวนนี้ก็กันจะหายตีไปเล่นก็กันเดี๋ยวน้องหมาเอาไว้รอบหน้านี่กวนนี้เอาไว้รอบหน้า นะครับซึ่ง ที่เรามีอยู่ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดคน โอ้โห กับน้องหมาเอ้ยเด็กอ่ะอันนั้นใครอ่ะ เดี๋ยวมันคือหินปูเหรอ อ๋อคนนี้คนนี้ไม่ต้องห่วง เกิดเกิด ที่เราก็มี ก้อนหิน ก้อนหินกับหมาอยู่ ก้อนหินหมา ก้อนหินหมากลัวโลก แล้วก็โคมไฟของตัว ดึงรวมกันเลย แล้วก็ทีวียุ่งยุคเก้าห้า เก้าห้า เดี๋ยวไปเก้าหกนะ เฮ้ย ถ้าไม่มีแรงงานหัวใจก็ขอทำ โอเค โอ้ยเด็กทำไมอ่ะทำไมเด็กอะทำไมฮะทำไมทำไม มันก็เลยคิดก็เอาไป จะไป หืม ปิ๊กเออเด็กเด็ก ไม่พอห้องนี้เปล่าวะ มา ของพรีเมียมของ เพื่อนอืมทำเหอะ ทำเหอะ โอ้โหโอ้ยเก็บโอ้ยเด็กเด็ก เด็กก็ขนาดเดินมากลายเป็นวิ่งอ่ะ โอ้ย ก็กลัวเขา อะไร โอ้ในครั้งนี้มี น้ำชากับบ๊อบบี้ แล้วก็ไม่ไปยุ่งแล้วกัน ฉันยังมีน้ำชาบ๊อบบี้เออเด็ก เด็กกว่า เด็กโอ้เด็กโอ้ติกมีเด็กแล้วไม่ติก รอเพื่อนดีกว่าเพื่อนอยู่ไหน <coughs> น้องหมา มามามา น้องหมาไหน ไง ขาใครอะ โอเคไหมคะ โอ้ เอาอะไรอ่ะ มันไม่มีใครเลือกเราก็อย่างนี้หรอกใช่ไหม ไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครโอ้ยมีน้องหมาโอ้ยน้องหมาไม่เอาหรอ น้องหมาน้อยอ่ะเนี่ย น้องหมาไม่เอา ก็แล้วแต่ มาไงช้างไงโอ้แดก วู้ วู้ ช้างไฟดับ ตัวคนอยู่ อะไร แรกข้างหน้าไงให้กูเล่นไงไหมเนี่ยเอามากกว่า น้องมา น้องมา ครึ่งทางนี้ก็ผ่านมาได้ง่ายเลยแล้วผมก็รอแง่ก่อนยากับเชียงหนีไงชิวพูเนี่ย น้องหมา โอ้โหแม่งโอ้โหสว่างโอ้ ใครแสบตาก็มันก็ลองแข็งไปก็กัน แต่มันก็ไม่แสบตาข้างหลังนั่นหรอก โอ้ โอเคแต่เยอะ ไปไปไม่ไปซื้อเออ ถ้าซื้อแล้วก็ซื้อแต่ อ้าว ทุกคน ทางที่แล้วก็ไฟดับทางนี้ก็ไฟดับมันก็มาหาเธอจังมาหาเธอจัง โอ้เราไปเที่ยงกว่าไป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 เราจะไปปั่นเครื่องอ่ะ เครื่องปั่น ขนาดว่ามันขาวหวานแล้วเนี่ยไปของไฟมันก็ยังโอ้ย น้องหมาโล่แถวนั้นอ่ะกลัวว่ามันก็มาติดแล้วกัน แถวหมาไปละ อะ เมื่อกี้ตกไม่ได้อ่ะ โอ้โหค่ะโอ้โอ้ my god โอ้ โอ้ my god โอ้แดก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  โอเคหาย ไอ้พวกมันมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ อ๋อขอ เย้ โอ้โห กูบอกให้เปิดก็เปิดไอ้เหี้ย เปิดไม่ติด อย่าเปิดยังไม่ติดว่าก็เปิดได้ค่ะเพราะว่าคำคำอันเนี้ย แบบแบบจริงไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่อยากแปลกไม่ใช่หรอก แบบไม่เลือกอะไรไงเป็น introvert เป็นพวก introvert ได้ยินผมไหมอ่ะเออพวกงานได้ยินมีเชียร์อะไรเงี้ย เออว่าอย่างงี้ อืมโอ้เจ๋งเออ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  เฮ้ยขอเอามันติดไม่ได้อ่ะ เสียดายอ่ะ โอเคไม่เสียดายแล้วไม่เสียดายแล้วถ้าไม่มีของปัดเนี่ยโอเค บ่อยเลย อะ ทำไมคนมันคลอยคลอยจังไปเลยวะเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับคนอ่ะ หายไปแล้วค่ะคนเนี่ยเหลือกี่คนไม่รู้ เหมือนน้องหมากับไปเลยเว้ย ใช่ไหม เนี่ยไม่มีโกโลโอ้ยกายแล้วกู ไปถึงทั้งหกไหมเนี่ยอ๋อเออมันก็ถึงนะเนี่ยเอาเครื่องนึงเครื่องนึง ไม่ใช่ก็อีกเครื่องนึง ไปไปไปอีกเครื่องนึงอีกเครื่องนึง เอออีกเครื่องนึง อืมจะโดนละ ออมออมออม เห็นกูได้ไงวะ เอาปัง ทุกคนมาแล้ว นิ่งไว้ ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเกมเฮ้ยคนละอัน เราบอกงั้นเราถามคน โคมไฟ เดี๋ยวมันก็บอกว่าวีก็ไปแล้ว เอาดี เอออืมเดี๋ยวแค่นี้ เดี๋ยวนี้มาขอถามกูไหมไม่ของ อ่ะ เพื่อบอกไม่ซื้อกล่องยา ใช้ไปเลยเอาความไม่มีเงินหรอ มันควรมีแล้วเนี่ย เด็กที่ใจดีเอากล่องยามาขายด้วย แล้วก็จูบแดกดีแล้วอืมไม่ใช่หรอกเอ้ยคำโอ้ย เด็ก เอิ่ม รางใหม่ฮะเอ้ยไม่ก็เคยเจอแล้วแหละ เก็บอืมก็มาก็เป็นคนแรกที่มากับเพื่อน ต่อก็ไปถึงครั้งที่สิบเอ็ดก็ได้สิบสองผมขายกี่ทีว่าที่สิบมันขายไม่ได้ปะ มันก็ขายได้แต่มันเอ่อ ใช่ไหม ก็แล้วข้ามข้ามข้ามนิดหน่อย ที่สิบนาทีมันต้องทำอะไรไม่รู้อ่ะมันขายไม่ได้อะมาทางนี้เพื่อน จริงอ่ะ ก็มันขายถึงไหนยี่สิบมันขายไม่ได้มันเป็นไงไม่รู้มันต้องทำแบบอีกไหนเยอะไม่รู้อ่ะ เหี้ยไงแล้วก็ไปตัดต่อนี่อ่ะ เอาโว้ยไอเชมเออเอา เอาอะไรเนี่ย ถ้าก็ไปไปดิ แค่นี้เดียวเองเนี่ยมันก็ไม่ให้หรอกเนี่ยโอ้ยรำคาญไอซิมโบ้ว่ะ แม่งเลยของกูฮาโกฮาโกเออไปเถอะ เขาถูกท้ายแล้วฉันก็ไล่ ยังห่างไงเกี่ยวไม่ได้แล้ว ดีดิ ทำไม่ถูกเลย ดูอ่ะบอแบบเชื่อ ฮะ อ่ะฮะ บอกไปต่อยใช่ไหม อืมก็เอาไปทำไมไฟอืมกูก็สว่างแล้ว เออเพื่อนก็สว่างแล้วไงเออเพื่อนเพื่อนสว่างแบบแสบตาเหมือนพระอาทิตย์ดวงที่สองมาแหละ อันนี้ย้อนติ๊กซี่กว่าที่หนึ่งกว่าที่สองเนี่ยเยี่ยมใหญ่อะ ในครั้งนี้มีทิ ชากระดาษพิกชู กับผีเสื้อโง่ๆที่งามขาที่แบบมันก็บินไปบินมาวิ่งแล้วด้วย วิ่งแล้วกูไม่ว่างไม่อยากวิ่งมาหากูไอ้สัสอยากวิ่ง ทุกคนก็ไม่เชื่อนะว่าผมบอกเลยก่อนที่แม่ขายคลิป หมามันเห่าแล้วนี่ไงมองมันเป็นหมาไงยังมีผีเสื้อแล้วแม่งน่ารำคาญ อะไรมึงอ่ะโอ้ย เดี๋ยวไม่แป๊บเดี๋ยวไม่ใช้ รำคาญว่ะ มึงจะหินกูหรือไม่หินกูมันก็เรื่องของมึง เอออ๋อเหี้ยนี่อยากต่อยกูไหมเหี้ยไม่มีให้ต่อยกูก่อยหน้าไม่ไปงานละ เพราะว่ากูของการกวนกายอ่ะ อืมทิศทาง แต่ไม่เป็นไรอะ ก็ยังดีกว่าไม่ลองใช้ได้เลย แต่กูรำคาญ เอไอก็ได้กูเอไอก็ได้กูไอ้สักก็มีเป็นร้อยมึงได้ไอ้ไหมอะ มันไม่ถึงไม่ถึง ถามพอไงเนี่ย แล้วมึงมาปนปิ้งอะไรแถวนี้ปนปิ้งอ่ะ มันก็ใหม่แล้วเนี่ย เห็นกูไม่เห็นกูก็รีบบอกซิ เฮ้ยเห็นกูบ่นไปแล้วนะไอ้สัตว์รำคาญแล้ว ไม่ไม่เอาคนอื่นไงเนี่ย กูไม่ได้อยากเจอมันก็อยากเจอหมอหมาหมอหมาใหญ่อะไม่อยากเจอมึงมึงปัญญาอ่อนเกิน อ่ะโอเคของผมแบบ หลังจากช่วงเวลาแห่งการบ่นของเอซิโกผีเสื้อโง่ๆผมก็ได้มาปั่นเถอะก่อน เฮ้ยเครื่องมันอยู่ไหนโอ้ my god ค่ะ อืมเสียเจอละ มึงได้ถามเหตุผลไหมว่ากูจะค่ะเฮ้ย เรียกหาพ่อหาแม่มึงเหรอ หลบคางไงแม่ง ปังก็ไม่ปัง มันก็มาเอากูอีก ยอด เนี่ยครั้งหนึ่งได้เจ็ดเปอร์เซ็นต์หาไปทำไมอ่ะ ระดับแต่อืม ระดับเด็กมีแปดสิบสามอ่ะ แน่ไหมล่ะ ไม่กี่เข้าเกินน้องหมาเนี่ย ก็ขอกรอบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย กดติดตามด้วย